เช้าวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่สนามบางแสนนะวันนี้เป็นวันซ้อมแล้วก็ qualify นะครับผมทีมเรามีทั้งหมด 3 คันนะครับก็คือเริ่มต้นจากคันนี้เลยเบอร์ 22 นะครับคันนี้เป็นพี่โต้งขับนะครับ เป็นสปอนเซอร์หลักก็จะเป็น BRC นะครับมีซิกนะครับผม ส่วนคันนี้เป็นคันที่ผมขับเป็นเบอร์ 2 นะครับก็สปอนเซอร์หลักคือซิกเลยคัดข้างเด่นๆนะครับ รอบนี้ผมมากับเครื่อง 2005 ด้วยนะเพราะว่าเครื่อง 3,000 เราแข่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเครื่องมีปัญหาเลยทำให้ เวลาในการทำเครื่องมันไม่พอดีฮะก็เลยต้องทำให้สนามเนี้ยเราต้องยอมแบกน้ำหนักมากกว่าคันอื่นประมาณเกือบ200 โลเพราะเรายังไม่ได้ลดน้ำหนักนะครับคันสุดท้ายคือคันพี่เก่งนะครับเบอร์ 88 เบนดิกนะครับผมคันนี้นะครับ ก็จะมีสปอนเซอร์หลักเป็นเบนดิกแล้วก็ซิกนะครับผมก็ฝากเชียร์ด้วยกันนะครับ3คันนี้นะครับ3คันนี้ก็คืออยู่ในเก็บคะแนนทีมเดียวกันหมดก็คือซิกจูนไบโอ๊ต
ไหลต่อไปครับหมายเลข36เมื่อวานนี้ให้ตั๋วผมด้วยขอบคุณมากนะครับ
โดยรวมแล้วสนามในครั้งนี้บางแสนนะครับก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับสำหรับทีมเรานะครับผมเจอกันสนามถัดไปครับที่บุรีรัมย์ครับผม